ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
พื้นที่ลพบุรีเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายสมัยเดิมเรียกว่าละโวครับมีหลักฐานว่าเมืองลพบุรีน่าจะเป็นเมืองที่พระเจ้าอู่ทองเคยครองราชย์อยู่ก่อนที่จะย้ายไปสถาปนาอาณาจักรอยุธยาและลพบุรีก็มาเจริญรุ่งเรืองที่สุดเมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสถาปนาลพบุรีเป็นราชธานีที่สอง ยุคนั้นที่อยุธยากำลังติดต่อกับฝรั่งมังค่าก็เลยปรากฏมีพระนารายณ์ราชนิเวศในศิลปะผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและศิลปะตะวันตกครับ แต่พอหลังแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชลพบุรีก็คลายความสำคัญลงไปครับ จนกระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้โปรดสถาปนาเมืองลพบุรีเป็นที่ประทับอีกแห่งหนึ่งจึงเห็นได้ว่าเมืองลพบุรีมีความสำคัญติดต่อกันมายาวนานนับพันปีทีเดียว
เสน่ห์ของลพบุรีนะครับอยู่ที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์ และก็โบราณสถานที่นี่พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าวังนารายณ์แวร์ซายน์ลพบุรีสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ให้นายช่างชาวฝรั่งเศส ออกแบบผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะยุโรปครับที่นี่มีพระราชฐานสามชั้นที่ผมเดินอยู่นี่เป็นชั้นนอกครับแล้วก็จะมีด้านหลังชั้นกลางแล้วก็ชั้นในครับ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับที่นี่เป็นที่ประทับแล้วก็เป็นที่ว่าราชการอีกแห่งหนึ่งรองจากกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านเล็งเห็นว่าอยุธยาเนี่ยมีแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็มีชาวต่างชาติมาค้าขายด้วยเยอะมากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยท่านเลยต้องการให้ที่นี่เป็นอีกราชธานีหนึ่งรองจากกรุงศรีอยุธยาครับ
พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศนั้นแบ่งพื้นที่เป็นเขตพระราชฐานชั้นนอก เขตพระราชฐานชั้นกลาง และเขตพระราชฐานชั้นใน
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติมากครับพระองค์เลยเล็งเห็นความสำคัญให้สร้างตึกเลี้ยงรับรองแขกเมืองขึ้นที่นี่เคยเป็นที่ต้อนรับทูตชาวฝรั่งเศสและทูตชาวเปอร์เซียด้วยครับ
ผมอดที่จะคิดไม่ได้ว่านารายณ์ราชนิเวศในอดีตนั้นต้องมีความยิ่งใหญ่ทันสมัยและงดงามมาก ชาวต่างชาติถึงได้ขนานนามว่าแวร์ซายแห่งลพบุรีกันเลยเชียว โดยเฉพาะตึกเลี้ยงต้อนรับในจินตนาการของผมนั้นมองเห็นภาพการจัดงานที่ใหญ่โตมีแขกบ้านแขกเมืองแต่งกายสวยงามและมีเหล่าทหารมาประจำการมากมายแน่ๆเลยครับ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกแล้วก็ที่นี่เขาจะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ในเดือนกุมภาพันธ์คนลพบุรีจะแต่งไทยกันทั่วเมืองใครจะมาร่วมแต่งกายย้อนยุคเขาก็ยินดีนะครับเพื่อรำลึกบรรยากาศครั้งเก่าและพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทำนุบำรุงให้ลพบุรีรุ่งเรือง ตกกลางคืนก็มีการแสดงแสงสีเสียงอลังการ ผมระว่างเป็นต้องมาครับ
การปกครอง
ไม่มีการเลี้ยงที่ใดจะวิจิตรมโหฬารเท่ากับงานพระราชทานเลี้ยงในครั้งนี้อีกแล้ว
ความสงบสุขกลับสู่พระนครอีกวาระหนึ่ง ที่ได้อยู่ใต้ฟ้าพระบารมีของพระองค์ท่าน
เช้าวันนี้ยังติดใจโบราณสถานที่ลพบุรีอยู่นะครับแล้วก็ที่นี่บ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยนบ้านวิชาเยนเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยนเป็นขุนนางคนสำคัญในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านมีภรรยาชื่อว่ามาลีเดอกีมา มีชื่อไทยอีกครับชื่อว่าท้าวทองกีบม้า รู้จักกันดีที่ในเรื่องของขนมหวานนะครับทองหยิบทองหยอดฝอยทองภรรยาท่านเนี่ยแหละเป็นคนนำเข้ามาแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยที่นี่ยังต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองชาวฝรั่งเศสเป็นคณะทูตคณะแรกที่เดินทางเข้ามาที่พักที่นี่ครับ บ้านวิชาเยนเนี่ยออกแบบเป็นแบบยุโรปนะครับแบ่งออกเป็นสามส่วนในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยนแล้วก็ทิศตะวันตกเนี่ยเป็นบ้านรับรองของราชทูตที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยนั้นนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยมีความโดดเด่นมากเป็นโบสถ์ในคริสตศาสนาที่ซุ้มหน้าต่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นซุ้มเรือนแก้วเป็นศิลปะของไทยนะครับที่นี่เป็นโบสถ์คริสตศาสนาแห่งแรกในโลกที่มีผสมผสานระหว่างศิลปะไทยแล้วก็ศิลปะตะวันตกครับ
โบราณสถานเมืองลพบุรีไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับยังมีวัดที่สำคัญได้แก่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นวิหารหลวงคาดกันว่าน่าจะเริ่มสร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจแต่ได้รับการซ่อมแซมในสมัยสมเด็จพระราเมศวรสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วก็มาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกครั้ง ลวดลายจึงปะปนกันหลายสมัยครับ เมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับศาลาเปลื้องเครื่องเป็นที่สำหรับพระเจ้าแผ่นดินทรงเปลี่ยนเครื่องทรงก่อนเข้าพิธีกรรมทางศาสนา และอีกวัดหนึ่งก็คือ วัดสันเปาโลซึ่งเป็นโบราณสถานที่เหลือเพียงซากผนังอาคารแต่ก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อยเพราะที่นี่คือหอดูดาวแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ
พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนแต่ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์